สวัสดีครับ เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าจะต้องถ่ายวิดีโอเก็บไว้นะครับ 25 สิงหา 2022 นะครับ เป็นการกราฟต้น แคคตัส Gymno ด่าง ครั้งแรกของผมนะครับ คือผมซื้อต้นกราฟมาเนี่ย มันจะเป็นกราฟอย่างนี้ กราฟพร้อมโชว์ พร้อมชื่นชมความสวยงามได้เลย ส่วนไอ้ต้นเนี้ย หัวมันเน่า ตายไปนะครับ ก็เลยต้องแก้ไขด้วยการตัดหัวทิ้งแล้วก็ เฉือนตอกราฟใหม่ เพื่อเป็นฐาน เลี้ยงอาหารให้กับ ยิมโนตัวนี้นะครับ ยิมโนด่าง ซึ่งเป็นด่างที่ไม่มีสีเขียว ซึ่งหมายความว่า ถ้าไปปักดินน่ะมันตายแน่นอน เพราะมันไม่มีสีเขียวในตัวสังเคราะห์แสงเพื่อกินอาหารนะครับ ก็มาจากต้นนี้แหละครับ ต้นเนี้ย กราฟเพื่อที่จะให้ต้นกราฟ มันสังเคราะห์อาหารสังเคราะห์แสงเพื่อเลี้ยงอาหารให้เจ้าตัวนี้แทนนะครับ เหมือนพึ่งพาต้นน่ะ หาอาหารให้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า ก็มาลองดูกันนะครับ ที่ทำกราฟ อย่างเงี้ย ส่วนใหญ่เขาจะทำเพื่อที่จะเร่งผลิต ไอ้ลูกมันอย่างเงี้ยแหละครับ เพราะถ้าทำกราฟอย่างเงี้ยมันจะออกลูกดกมากนี่นะครับ ออกลูกดกมากแล้วก็หัวมันจะใหญ่เร็ว แต่ถ้าเอาปักลงดินน่ะ มันจะช้านะครับ โตช้าแล้วก็ลูกมันก็จะไม่ค่อยออกแต่ช้ามาก แต่ถ้ากราฟอย่างเงี้ยมันได้อาหารเต็มที่ครับ มันก็จะโตเร็ว ลูกมันก็จะออกเร็วนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็เฉือนเม็ดยิมโนไปสักส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้เห็นแกนกลางนะครับว่า ที่จะต้อง วางให้ อยู่ตรงกลางของแกนกลางของกราฟนะครับ ก็หัวเล็กครับไม่น่าจะยาก ก็หวังว่ากราฟแล้วมัน จะรอดนะ เป็นครั้งแรกนะครับ เราก็จะใช้สกอตเทปนะครับ ในการยึดมัน จริงๆวางไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ต้องห้ามให้มันโดน อะไรเลยนะครับ ไม่งั้นมันจะเคลื่อนที่ แต่ทางที่ดีใช้สกอตเทปดีกว่า แบ่งครึ่งสักหน่อย กดเทปยึดกราฟไว้ก่อนแล้วก็ จับเจ้านี้ไว้นะครับ ไม่น่าจะยากไม่น่าจะยาก แล้วก็ติดบวกไปเลย ส่วนใหญ่พ่อค้าเขาจะกราฟเพื่อผลิตลูกมันจำหน่ายให้ลูกค้านะครับ ประมาณนี้ แต่เราไม่ได้ กราฟเพื่อจำหน่ายครับ กราฟเพื่อทดลองว่าจะรอดตายหรือเปล่า มานี้แล้วก็อย่าให้โดน ฝนเลยนะครับ ห้ามโดนฝนเลยแม้แต่น้อย ไม่งั้นเน่าแน่ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ อันนี้คือหัวเก่าของมันนะครับ ผมจำชื่อมันไม่ได้ว่าเป็นพันธุ์อะไรนะครับ เนี่ยครับเน่าเละเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นยิมโนด่าง เป็นด่าง ส้มเหลืองนะครับ ผสมกัน มา แล้วมาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ โอเค จบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับ มาดูใกล้ๆอีกนิดนึง ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้ามันรอดมันก็จะเป็น เหมือนต้นแม่ต้นนี้นะครับ แล้วก็จะมีลูกๆตามมา ส่วนต้นอื่นก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นด่างทั้งหมดเลยครับ อันนี้จะเป็นด่าง 100% เลยนะครับ ไม่มีสีเขียว ส่วนไอ้บางตัวเนี่ย ด่างมีสีเขียวเนี่ย ลูกมันบางตัวอย่างเช่นตัวเนี้ย ตัดออกมาแล้วลงดินได้นะครับ เพราะมันมีสีเขียวอยู่ มันพอจะเอาตัวรอดได้ แต่ถ้า มีแต่สีแดงอย่างนี้อย่างเดียวเลยก็ไม่น่าจะรอดนะครับ ต้องอาศัยกับตัวแม่ไปจนกว่า จะตายกันไปข้างหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค นี่นะครับ ผลงานครั้งแรกในชีวิต สัก เดือน 2 เดือนหรือ 3 เดือนไม่แน่ใจก็ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ระยะเวลา แล้วจะกลับมาอัปเดตครับผม สวัสดีครับ